นนกุล โพสต์ขอบคุณทีมงาน แต่มีคนแห่โฟกัสภาพสุดท้าย แอฟ ทักษอร นนกุล โพสต์ขอบคุณแฟนซีรีส์ Mouse พร้อมเผยภาพสุดพิเศษ แอฟ ทักษอร มาให้กำลังใจถึงกองถ่าย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับถึงกับยิ้มตามกันทั้งโซเชียล เมื่อพระเอกหนุ่มฝีมือมากอย่าง นนกุล ชานน โพสต์ภาพปิดกล้องถ่ายซีรีส์ Mouse ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นขอบคุณทีมงาน นักแสดง และผู้ชมที่คอยติดตามผลงานมาตลอดทั้งเรื่อง แต่ที่พิเศษสุดๆ จะได้เห็นภาพสุดท้ายที่มี แอฟ ทักษอร มาปรากฏตัวร่วมเฟรมด้วย เพื่อให้กำลังใจถึงกองถ่าย สร้างความอบอุ่นหัวใจให้ถึงแฟนๆ ทันที โดยนนกุลได้เขียนข้อความขอบคุณไว้ว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ดู Mouse ครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูสามารถดูได้ทาง trueid ได้เลยครับผม และขอบคุณทาง ทาง True ที่ให้โอกาสผมเล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับ สนุกมากๆ และขอบคุณเพื่อนนักแสดงและทีมงานทุกคนเลยครับ Thank you everyone for watching Mouse and for anyone who haven't watched yet, now all twenty episodes available on trueid. และขอบคุณหนึ่งกำลังใจที่มาหน้ากอง กำลังใจสำคัญจากแอฟ ทักษอรที่ทำเอาแฟนๆ แห่คอมเมนต์ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าแฟนๆ ก็ต่างมาเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ โดยเฉพาะภาพสุดท้ายที่มีแอฟ ทักษอร รวมถึงเจ้าตัวมาคอมเมนต์ด้วยว่า ยิ้มสุดท้ายนั้นปาดน้ำตาไม่ทันเลยค่ะ วันนี้ผมพูดผิดตรงไหนต้องขอโทษด้วยนะครับ บันเทิงรายวันขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ